มาค่ะทุกคน เราจะมาสุ่มแม่มดแห่งความมืด รอบที่ 3 กันนะคะ ถ้ามองหาร้านเติมเกมราคาถูกและปลอดภัย ในวันนี้เราขอแนะนำร้าน CookieLand Shop รับเติมเกม Cookie Run Kingdom และเกมมือถืออื่นๆอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Genshin Impact Honkai Star Rail Zenless Zone Zero ก็มีนะคะ ปลอดภัยหายห่วงเพราะจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop ฝากร้านไว้ด้วยนะคะ มาดูกันนะคะว่าจะออกก่อนการันตี 10 ตัวหรือไม่ ถ้าพร้อมแล้วก็ ไปกันเลย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด sub ให้ช่อง Catshalbet กันด้วยนะคะ ถ้าใครกดจะดวงดีนะคะ มาถึงก็ตาหวานเลยอะหนึ่งพิมพ์ จะเกิดอะไรขึ้น แลดู เริ่มตื่นเต้นขึ้นแล้วนะคะ10ตัวมาแน่ แม่มดแห่งความมืด มาปะอ๋อ epic จบ ในวันที่เสียใจที่สุด ไปต่อค่ะ Oh my god ตาหวานอีกแล้ว Oh my god Oh my god Oh my goodness ตาหวานช่ำรอบนี้สองพิมพ์ด้วย Oh my god Oh my goodness Oh my goodness I love Cookie Run I love Cookie Run เพราะฉะนั้นแม่มดแห่งความมืดมาเลยค่ะโอเค ค่ะแฮมเบอร์เร ไม่เป็นไรค่ะ มีอีกตัวหนึ่ง เรายังไม่ยอมหรอก ขอเศษหน่อยก็ได้จ้า เบิ่งอา epic ส้ม แอปเปิลมะละกอกล้วยส้ม ไม่เป็นไรค่ะ ไปต่อ Oh my god ตาหวานอีกแล้ว ตาหวานแบบนี้ต้องมาแล้วนะคะ กี่ตัว Oh my god สองพิมพ์อีกแล้ว Oh my god ถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยหนูได้ มาเถอะ เยอะแล้วนะ ตาหวานเยอะละ แม่มดแห่งความมืดจะไม่มาหาหนูจริงๆหรอ สองพิมพ์เนี้ย ไม่รักกันแล้วหรอ นี่ลูกนะ นี่ลูกของแม่นะ epic หรอ ชีสลมควัน เหรอ รอบเนี้ยของจริงมาเลย เปิ้ง epic ลอด หมื่นลี้ ตาหวานฉ่ำแต่ไม่ออกเลย พอหมด เลิศเลยแหละ50 โลละ กล้าหาญตัวเดียวเนี่ยทำเรื่องหลายรอบ แต่ตอนนี้อาจจะยัง ถือว่าได้เศษมา2โอ้ยแม่ กล้าหาญตัวเดียวฉันเชื่อ believe โอเคอาจจะยัง ไม่มีเศษด้วย แม่ นี่ลูกเอง ถูกต้องกล้าหาญตัวเดียวฉันเชื่อเลยนะ รอบนี้แม่มดมา เพราะว่าชีอะ มีความผูกพันอะไรบางอย่างกับกล้าหาญ แค่ตัวเดียวเท่านั้นถ้าเกิดว่ามีเซลิลี่โผล่มาชีจะเหม็นหน้ากันชีจะไม่อยากออกมา รอบนี้แม่มดมาเนี่ยมีเศษด้วย แม่ แม่จ๋า แม่ เห็นไหม แม่ จึงมาก ดูคาซีเลยค่ะ แม่นี่แม่ไงเนี่ยแม่ของจริง I love มาก่อนการันตีตลอด I love มาก คือฉันน่ะ อยากได้อีก นี่ตรงนี้นะคะเห็นไหม อยากได้อีก3ตัว ก็คือ อยากได้2ตัวก่อนการันตีแล้วก็การันตี1ตัว จะเป็นไปได้ไหม ตู้เนี้ยออกแม่3ตัวก่อนการันตี จะเป็นไปได้ไหม ยังไง อาจจะไม่ <laughs> แต่ว่าได้เศษนะ อาจจะ believe แม่ พ่อมดมาละ ไปเลย เริ่มใหม่เลย แม่เอานั่นอ๋อพ่อมดมาอีกแล้ว พ่อ <laughs> ไม่แม่ละ อันนั้นเซลิลี่มา จีจะมาไหมเนี่ย แม่จะมาไหม1ตัว โอ้ย แม่จ๋า โอ้ยมาเลยเหรอ แม่ แม่เหรอ แม่หรอ เลมอนเลมอนเลย แม่หรอเนี่ย จะ150 โลละ เริ่มตื่นเต้น ฉันว่าฉันอาจจะหวังสูงเกินไปนะคะ3ตัวก่อนการันตี ก็ไม่รู้สิฉัน believe ละกัน รอบนี้ไม่มีเซลิลลี่ มาแน่ มากี่ตัว1ตัว แม่ แม่จ๋า มาหาลูกหน่อย มีเศษด้วยแบบนี้ แบบนี้ เริ่มเลย แม่จ๋า อะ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  โอโอโอ แม่หรอ Oh my god พ่อมด เฮ้ย แล้วมาจริงด้วยนะพ่อมดเนี่ยดูสิ ไม่เอาพ่อจะเอาแม่ หนูอยากอยู่กับแม่ พ่อไปเลยไม่เอาแล้ว พ่อมาบ่อยแล้ว อยู่กับแม่ อยากอยู่กับแม่บ้าง แม่มาหาหน่อย1ตัว นี่แม่หรอ ถ้าพิมพ์นี้เป็นแม่มดแห่งความมืดนะ แปลว่า ฉันสวยเสีย สะพรึง แซบยั่วบท ผู้ชายชอบ กินนี่เลเจน ยั่วยั่วบทบท เหมือนกับแม่มดแห่งความมืด แต่ว่าถ้าชีไม่มาเนี่ยแปลว่า ฉันน่ารักหวานหวานใสๆลูกคุณหนู นะคะไร้ที่ติ แบบว่า flawless you know flawless นะคะ ก็คือถ้าเกิดว่ามาแปลว่าฉันจะดูแบบลุคร้ายๆแบบแม่มดความมืดแต่ถ้าไม่มา ฉันก็จะแบบละมุนนี flawless รอบนี้กล้าหาญมาตัวเดียว แล้วก็ตาหวาน มาแน่ แม่มดแห่งความมืด ถ้าเกิดว่า รอบนี้แม่มดแห่งความมืดมา คนที่ดูคลิปนี้จะดวงดี100เท่า มาไหมมาไหมมา อ้าวแต่ว่า ถ้าไม่มา ดวงดี50เท่าอ่ะโอเค ก็ยังเยอะอยู่ ก็ยังเยอะอยู่ ไม่เป็นไรเนาะไม่ต้อง100เท่าเอา50เท่าพอ50เท่าก็ได้ ตาแดง มันเงียบๆว่ะช่วงหลังๆมันเงียบๆแม่มาหน่อย ถูกต้องรอบนี้แหละ รอบนี้แหละ1ตัว ฉันขอเถอะ3ตัวก่อนการันตีฉันขอเถอะ ให้ฉันได้อึ้งหน่อย ขอเถอะ รอบนี้แหละ ไม่พูดอะไรเยอะรอบเนี้ย อ่ะจบ ไม่พูดเหมือนกัน ได้นี้ก็ไม่พูดเหมือนกัน เนาะ อีก50โล เครียด เครียดจะเป็นไปได้ไหม Oh my god เครียด อยากได้4ดาว เครียด ไม่หวาน เครียด เหลือ30โลแล้ว เครียดตาหวานหน่อย Oh my god Oh my god 20โล แม่ แม่จ๋า Oh my god 10โล2ตัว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  Oh my god หวาน2ตัว2ตัว แม่มด2ตัว2พิมพ์ พิมพ์เดียว ไม่เป็นไรถ้าเกิดว่าได้แม่มดก็ดีใจนะ ถือว่าได้2ตัวก่อนการันตีถือว่าคุ้มนะมาไหมแม่ ให้หนูได้ดีใจแบบเพิ่มนิดนึงอะ่ะ คือมันก็ดีนะที่แม่มาหาหนูก่อนการันตีทุกรอบเลยอะ่ะอย่างน้อยมา1ตัว รอบนี้มา2ได้ไหม หนูก็ดีใจนะที่แม่รักหนูตลอดเลย มาหาก่อนตลอด อุ้ยทำไมมาลึกจัง โอเค มาแน่ Oh my god จบ ก็คือ ได้2ตัวจ้า 1ตัวก่อนการันตี แล้วก็การันตีด้วย แต่มันก็ยังดีนะสำหรับฉันน่ะ คือ ตู้ระดับ Beast เนี่ย ในมุมมองฉันนะ ได้1ตัวก่อนการันตีอ่ะ ดีแล้ว นะคะ คือฉันขาดอีก30เศษอ่ะ31เศษอ่ะ สรุปผลนะคะ รอบที่1เนี่ยได้1ตัวก่อนการันตี รอบที่2ได้2ตัวก่อนการันตี รอบที่3ได้1ตัวก่อนการันตี ถือว่าดวงตู้นี้ฉันดีอยู่นะคะฉันโอเคเราได้เศษมา รวมๆแล้วเนี่ยเกือบ10เศษก็คือถ้าเกิดว่าเราได้อีกตัวหนึ่งเนี่ยตู้หน้าได้อีกตัวหนึ่งแล้วก็เก็บเศษนิดหน่อยนะคะก็คือขึ้น4ดาวได้เลย นะคะในกรณีที่มันแย่ที่สุดเนี่ยคือเก็บเศษนะคะแล้วก็1ตัวแต่ถ้าแย่กว่านั้นคือ ไม่มีเศษแล้วได้แค่1ตัวด้วย <laughs> ก็จะไม่ขึ้น4ดาวเพราะฉะนั้นนะคะมารอชมนะคะว่ารอบที่4จะเกิดอะไรขึ้นนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ให้ช่อง Catshalbet เยอะๆนะคะถ้าใครกดไลค์จะดวงดี100เท่านะคะเมื่อกี้สุ่มกาชาไป50เท่าถ้ากดไลค์ดวงดี100เท่านะคะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะไปละบาย